ในเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบว่ามีอัตราการแพร่เชื้อโควิดสายพันธุ์ใหม่อย่างก้าวกระโดด พบผู้ติดเชื้อถึง สองหมื่น ราย และจากการเปิดเผยของศาสตราจารย์นายแพทย์ยงภู่วรวรรณ ระบุว่าเชื้อที่พบใหม่เป็นสายพันธุ์ XEC ที่กลายพันธุ์มานะครับ ไม่ใช่สายพันธุ์ใหม่ จัดเป็นโรคประจำฤดูกาลแล้ว คือมักจะมีการแพร่จำนวนมากหลังสงกรานต์ และช่วงที่เข้าสู่ช่วงมีฝนหรือหน้าฝนครับ หากติดเชื้อโควิดสายพันธุ์ XEC นี้อาการจะเป็นอย่างไร จากข้อมูลของจีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล พบว่าอาการจากการติดเชื้อโควิด XEC มีอาการดังนี้ นอกจากอาการที่เหมือนไข้หวัดแล้ว ยังมีอาการที่คล้ายที่ทับซ้อนกับโรคอื่นด้วย ไปดูกันเลยครับ หนึ่ง กลุ่มอาการที่เหมือนไข้หวัดคือ มีไข้ หนาวสั่น หายใจลำบาก ปวดศีรษะ ไอต่อเนื่อง คัดจมูกหรือมีน้ำมูกไหล เจ็บคอ รู้สึกเหนื่อยล้าหรือหมดแรง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดเมื่อยตามร่างกาย สูญเสียการรับรู้กลิ่น หรือสูญเสียการรับรู้รสครับ สอง กลุ่มอาการที่คล้ายกับโรคระบบทางเดินอาหาร เบื่ออาหาร ท้องเสีย รู้สึกไม่สบายหรืออาเจียน ผู้ที่ติดเชื้อมาแล้วสามารถติดเชื้อได้อีก หากติดเชื้ออาการจะไม่รุนแรง ผู้ติดเชื้ออาจไม่รู้ตัวว่าติดเชื้อแล้ว จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เชื้อโควิด XEC แพร่ได้ง่ายครับ วิธีการป้องกันนอกจากวิธีการที่เคยปฏิบัติกันมา เช่น หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่ที่มีคนหนาแน่น การเว้นระยะห่างระหว่างกัน การใส่หน้ากากแล้ว เราควรให้ความสำคัญกับการสร้างภูมิคุ้มกัน เพิ่มภูมิคุ้มกันด้วยตนเอง เช่น การได้รับแสงแดดและการออกกำลังกายเพื่อสร้างภูมิคุ้มกัน เลือกกินผักและผลไม้ให้หลากหลายให้มากขึ้น เลี่ยงของทอดของมัน พักผ่อนให้เพียงพอ ปล่อยวางจากความเครียดความกังวลครับ